การปฏิวัติสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีผลทำให้ราชอาณาจักรสยามเปลี่ยนรูปแบบประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ และเปลี่ยนรูปแบบการปกครองไปเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา เกิดขึ้นจากคณะนายทหารและพลเรือนที่ประกอบกันเรียกตนเองว่าคณะราษฎร โดยเป็นผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์โลก ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองภายในประเทศ การปฏิวัติดังกล่าวทำให้ประเทศสยามมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก วันนี้เรื่องเล่าสาระดีจะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาเกี่ยวกับการปฏิวัติสยามให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับฟังกันครับ ถึงแม้ว่าจะมีการระมัดระวังล่วงหน้าและการเตรียมการไว้ทั้งหมดแล้วก็ตาม ข่าวของแผนการดังกล่าวก็ยังได้รั่วไหลไปถึงตำรวจ ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อธิบดีตำรวจได้โทรศัพท์ถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต โดยกราบทูลขออำนาจในการจับกุมและจำคุกทุกคนที่เกี่ยวข้องกับแผนการดังกล่าว พระองค์ดำริว่า ผู้ก่อการหลายคนเป็นผู้มีอิทธิพลและมีอำนาจมาก จึงทรงตัดสินพระทัยเลื่อนพระบรมราชโองการออกไปไปเป็นวันรุ่งขึ้น การเลื่อนคำสั่งนี้จะมีความสำคัญอย่างมากต่อผู้ก่อการทั้งหลาย ในช่วงเย็นวันเดียวกัน หนึ่งในกลุ่มผู้สนับสนุนของหลวงสินสงครามชัยในกองทัพเรือได้เกณฑ์เรือปืนออกจากอู่เรือขึ้นมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา และเมื่อถึงตอนเช้าก็ได้เล็งปืนเรือตรงเข้าใส่พระราชวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตในกรุงเทพมหานคร ตัวหลวงสินเองนั้นได้เกณฑ์กะลาสีเรือติดอาวุธห้าร้อยนาย พร้อมที่จะยึดพระที่นั่งอนันตสมาคม ซึ่งตั้งอยู่ณใจกลางพระนคร และเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังดุสิต หลังจากนั้นร้อยโทประยูร ภมรมนตรีเป็นผู้มีอำนาจสั่งการนายทหารเสนาธิการหนุ่ม และได้สั่งยึดที่ทำการไปรษณีย์และโทรเลขรอบพระนคร ซึ่งมีหลวงโกวิทอภัยวงศ์รวมอยู่ด้วย การสื่อสารทั้งหมดระหว่างพระบรมวงศานุวงศ์และสมาชิกฝ่ายบริหารอาวุโสจึงถูกตัดขาด บ้านพักทั้งหมดยังได้อยู่ภายใต้การตรวจตราและเฝ้าระวังโดยสมาชิกคณะราษฎรทั้งพลเรือนและทหาร เมื่อถึงเวลาประมาณ สี่นาฬิกาในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พันเอกพระยาพลพยุหเสนาพร้อมด้วยพันเอกพระยาสงสุรเดชได้ดำเนินการตามแผนการในส่วนของตนเรียบร้อยแล้ว พระยาพลพยุหเสนาและผู้สนับสนุนบางส่วนได้รวมตัวกันใกล้กับพระที่นั่งและรอคอยสัญญาณขั้นต่อไป ขณะที่พระยาทรงสุรเดชเดินทางไปกับผู้สมคบคิดจำนวนหนึ่ง ไปยังค่ายทหารของกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ซึ่งเป็นที่เก็บยานยนต์หุ้มเกราะส่วนใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อมาถึงพระยาทรงสุรเดชได้กล่าวตำหนินายทหารผู้รับผิดชอบค่ายที่กำลังหลับอยู่ขณะที่มีการรุกฮือของชาวจีนเกิดขึ้นในพระนครทั้งหมดเกิดขึ้นขณะกำลังเปิดประตูค่ายทหารและมีการระดมทหารทั้งหมด อุบายดังกล่าวเป็นผล และแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความสับสนและความโกลาหล พระประสาทพิทยายุทธสามารถจับกุมผู้บัญชาการกรมทหารได้และนำตัวไปคุมขัง หลวงพิบูลสงครามได้รับคำสั่งให้เฝ้านักโทษ ยานยนต์หุ้มเกราะ รวมไปถึงรถถังจำนวนหนึ่งถูกเกณฑ์ และทั้งหมดได้รับคำสั่งให้มุ่งหน้าไปยังพระที่นั่ง พญาฤทธิ์อัคเนย์หลังจากทราบข่าวความสำเร็จของพระยาทรงสุรเดช ได้เดินทางไปยังค่ายทหารของกรมทหารราบที่หนึ่ง และหลังจากเรียกระดมเหล่าทหารราบได้สำเร็จแล้วก็ได้มุ่งหน้าไปยังพระที่นั่งด้วยเช่นกัน ทหารในพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครได้เข้าร่วมกับผู้ก่อการด้วยเช่นกัน เนื่องจากได้รับคำสั่งหลายสัปดาห์ก่อนหน้านั้นแล้วว่ากำลังจะมีการฝึกซ้อมทหารเกิดขึ้นและไม่ทราบเลยว่าพวกตนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการปฏิวัติ ทหารหน่วยอื่นที่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ตัดสินใจที่จะไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆ โดยการเก็บตัวอยู่ในกรมกรอง เมื่อทหารราบและทหารม้ามาถึงลานพระราชวังดุสิตหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อเวลาหกนาฬิกา ก็ได้มีกลุ่มประชาชนเนืองแน่นเฝ้าดูทหารที่มาชุมนุมนั้น ความสับสนเกิดขึ้นท่ามกลางผู้ที่มาชุมนุมนั้นหลายคนไม่เชื่อว่าทั้งหมดจะมีการลุกฮือของชาวจีนเกิดขึ้นจริงหรือว่าทหารมาชุมนุมที่จัตุรัสนี้เพื่อการฝึกซ้อมเท่านั้น พระยาพลพยุหเสนาปีนขึ้นไปบนยอดรถหุ้มเกราะคันหนึ่ง และอ่านประกาศคณะราษฎรซึ่งเป็นแถลงการประกาศถึงจุดจบของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และการสถาปนารัฐอันมีรัฐธรรมนูญขึ้นในสยาม เมื่อสิ้นเสียงประกาศผู้ก่อการเปล่งเสียงด้วยความยินดีตามมาด้วยเหล่าทหาร นักวิชาการบางคนเชื่อว่า เป็นการคล้อยตามมากกว่าความเข้าใจในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นทั้งหมด แท้ที่จริงแล้วพระยาพลพยุหเสนาเพียงแต่ขู่ขวัญเท่านั้นความสำเร็จของการปฏิวัติยังขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อื่นของกรุงเทพมหานคร พระประสาทพิทยายุทธถูกสั่งไปยังบ้านพักของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตและสมาชิกระดับสูงอื่นๆในรัฐบาลและพระบรมวงศานุวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตขณะกำลังทรงฉลองพระองค์บรรทม เมื่อพระองค์ทรงถูกจับกุมไม่มีผู้ใดยกเว้นผู้บัญชาการเหล่าทหารบกที่หนึ่งต่อสู้ขัดขืนแม้เพียงเล็กน้อยมีการสู้กันเกิดขึ้นและนายทหารคนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ถูกนำตัวไปคุมขังและกลายเป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่ได้รับบาดเจ็บอันเป็นผลจากการปฏิวัติ หากนับทั้งหมดแล้วมีเจ้าหน้าที่ทางการเกือบสี่สิบคนถูกจับกุมและถูกกักขังไว้ในพระที่นั่งอนันตสมาคมเว้นเสนาบดีว่าการกระทรวงพาณิชย์และการสื่อสาร พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากรกรมพระกำแพงอัครโยธินผู้ซึ่งได้ทรงหลบหนีไปทางหัวรถจักรเพื่อไปกราบบังคมทูลเตือนพระมหากษัตริย์ที่หัวหิน เมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาปฏิบัติการยึดอำนาจได้เสร็จสิ้นและผู้ก่อการประสบผลสำเร็จ เจ้าหน้าที่รัฐบาลทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนส่วนใหญ่ต่อสู้ขัดขืนเพียงเล็กน้อยเพราะพวกเขาคุ้นชินกับการรับคำสั่งและการสื่อสารถูกตัดขาด พวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้ ขั้นตอนต่อไปของการปฏิวัติเหลือเพียงแต่สายพลเรือนของคณะราษฎร หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหัวหน้าคณะราษฎรสายพลเรือนด้วยความช่วยเหลือจากผู้สนับสนุน ได้แจกจ่ายใบปลิวและแผ่นพับโฆษณาชวนเชื่อตลอดจนการกระจายเสียงทางวิทยุซึ่งทั้งหมดสนับสนุนการปฏิวัติทั้งสิ้น ข้อความประกาศในคณะราษฎรซึ่งเขียนขึ้นโดยหลวงประดิษฐ์มนูธรรม วิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง อารมณ์ของการประกาศคณะราษฎรแตกต่างกันมากกับอารมณ์ของโทรเลขที่ส่งไปให้แด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งลงนามโดยพันเอกและทหารเสือทั้งสามนายได้แก่ พระยาพลพยุหเสนาพระยาทรงสุรเดช และพระยาฤทธิ์อัคเนย์ โทรเลขนี้ใช้ราชาศัพท์ที่มีใจความว่า หากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงปรารถนาที่จะเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญคณะราษฎรจะเต็มใจถอดพระองค์ออกและแทนที่ด้วยพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่น แต่ถึงแม้ว่าจะใช้ราชาศัพท์ก็ตามโทรเลขดังกล่าวย้ำพระองค์ด้วยถ้อยคำแข็งกร้าวว่าหากสมาชิกคณะราษฎรคนใดได้รับบาดเจ็บพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกคุมขัง ก็จะทรงทรมานไปด้วย แม้ก่อนหน้าที่โทรเลขของเหล่าทหารเสือจะมาถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ก็ทรงทราบล่วงหน้าแล้ว ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร พระองค์กำลังทรงกีฬากอล์ฟอยู่ที่พระราชวังฤดูร้อนพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสนาบดีที่เป็นเจ้านายสองพระองค์และข้าราชบริพารจำนวนหนึ่งเมื่อข้อความด่วนมาถึงซึ่งพระองค์กำลังทรงเล่นอยู่ที่หลุมที่แปด ภายหลังพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชยากรกรมพระราชกำแพงเพชรอัครโยธินทรงมาถึงเพื่อกราบรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพระนคร พระองค์กับเจ้านายอีกสองพระองค์ทรงปรึกษากันถึงการเลือกหลายทาง ซึ่งรวมไปถึงการเสด็จลี้ภัยไปยังต่างประเทศการจัดรัฐประหารซ้อนหรือการยอมจำนนเต็มตัว อย่างไรก็ตาม เมื่อโทรเลขแท้จริงจากคณะราษฎรมาถึงแล้ว พระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยแล้วเช่นกัน พระองค์ได้ทรงตอบอย่างรวดเร็วว่า พระองค์เต็มพระทัยที่จะอยู่ในราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ดังที่พระองค์ทรงสนับสนุนที่จะให้ประชาชนมีรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเขียนถึงการตัดสินพระทัยของพระองค์ที่ปฏิเสธจะต่อสู้ในภายหลังว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เปื้อนเลือดได้ จุดหนึ่งที่พระองค์ไม่ยอมรับคือเมื่อคณะราษฎรส่งเรือปืนมาเพื่อนำตัวพระองค์ไปยังกรุงเทพมหานคร พระองค์ทรงปฏิเสธ และเสด็จกลับไปยังพระนครโดยรถไฟหลวง อันแสดงให้เห็นว่าพระองค์มิได้ตกเป็นเชลยของคณะราษฎร ขณะเดียวกันผู้ก่อการได้บีบบังคับให้เจ้านายลงพระนามในเอกสารประกาศพันธกรณี เพื่อให้เกิดสันติภาพและหลีกเลี่ยงการหลั่งเลือดใดๆในกรุงเทพมหานคร เช่นเดียวกับรัฐประหารอีกหลายครั้งที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อมาที่ประชาชนแทบจะไม่มีท่าทีตอบสนองต่อรัฐประหารครั้งนี้เลย และชีวิตประจำวันของประชาชนได้กลับขึ้นสู่สภาพปกติก่อนที่จะจบวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเสียอีก ส่วนที่เหลือของประเทศก็ไม่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ทำให้หนังสือพิมพ์ The Times ในลอนดอนรายงานการปฏิวัติดังกล่าวเป็นเพียงการปรับปรุงใหม่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อถึงช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ผู้ก่อการรู้สึกมั่นใจพอที่จะเรียกประชุมรัฐมนตรีอาวุโส ในการประชุมนั้น ปรีดีพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้ข้าราชการพลเรือนอาวุโสสนับสนุนคณะราษฎร โดยขอการสนับสนุนคณะและบอกให้พวกเขายังคงสามัคคี มิฉะนั้นแล้ว การแสดงออกซึ่งความสับสนอาจจะนำไปสู่การแทรกแซงจากต่างชาติได้ ปรีดีขอให้กระทรวงการต่างประเทศส่งข่าวไปยังคณะทูตต่างประเทศทั้งหมด โดยกล่าวว่าคณะราษฎรให้คำมั่นว่าจะคุ้มครองชีวิตและธุรกิจของชาวต่างชาติและบรรลุพันธกรณีตามสนธิสัญญาของสยาม พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับถึงกรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สิ่งที่พระองค์ทรงทำในทันทีคือการเรียกผู้ก่อการเข้าพบ เมื่อสมาชิกเข้ามาถึงห้องแล้ว พระองค์ทรงลุกขึ้นประทับยืนและตรัสทักทายว่า ข้าพเจ้ายืนขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะราษฎร นี่เป็นพระราชอิริยาบถที่สำคัญยิ่ง เนื่องจากในวัฒนธรรมสยาม พระมหากษัตริย์จะทรงประทับนั่งเสมอ และประชาชนจะถวายบังคมมิใช่กลับกัน ปรีดีจึงได้กราบทูลพระกรุณาจากพระองค์ที่ได้หมิ่นพระเกียรติในประกาศคณะราษฎร และหลังจากนั้นประกาศคณะราษฎรทุกเล่มได้ถูกนำกลับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตอบสนองพฤติการดังกล่าว โดยการประทับตราบนเอกสารพระราชทานอภัยโทษแก่สมาชิกคณะราษฎรทุกคนจากการปฏิวัติดังกล่าว จากนั้นคณะราษฎรได้ปล่อยตัวประกันทั้งหมดโดยยกเว้นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้ซึ่งทางคณะพิจารณาว่ามีพระราชอำนาจมากเกินไปและกราบทูลขอให้พระองค์เสด็จออกนอกประเทศแทน พระองค์เสด็จไปยังเกาะชวาและไม่เคยเสด็จกลับมาประเทศเลย ส่วนเจ้านายพระองค์อื่นเสด็จออกนอกประเทศโดยสมัครใจไปยังประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆและบางพระองค์เสด็จไปยังทวีปยุโรป ผลที่ตามมาในทันทีหลังจากการปฏิวัติ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและคณะราษฎรได้เริ่มจัดการเพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับแรกแก่ประชาชนชาวสยาม พระราชบัญญัติธรรมนูญชั่วคราวมีการลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อเวลา ห้านาฬิกาซึ่งเป็นเอกสารร่างเขียนขึ้นล่วงหน้าไว้แล้วโดยปรีดีพนมยงค์ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของสยามแม้ว่าจะยังเป็นเพียงฉบับชั่วคราวอยู่ก็ตามข้อความในรัฐธรรมนูญเริ่มต้นมาตราหนึ่งความว่าอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวจำกัดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยยกเลิกพระราชอำนาจที่มีมาแต่โบราณอาทิพระราชอำนาจในการยับยั้งกฎหมายการพระราชทานอภัยโทษ และพระราชสิทธิในการยืนยันผู้สืบราชสมบัติและรัชทายาทหรือจะกล่าวได้ว่ารัฐธรรมนูญดังกล่าวจำกัดอำนาจทั้งหมดของพระมหากษัตริย์โดยยังไม่ได้ยกเลิกสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเท่านั้น รัฐธรรมนูญยังได้จัดตั้งคณะกรรมการราษฎรเป็นฝ่ายบริหารและสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกสภาที่ได้มาจากการแต่งตั้งเจ็ดสิบคน อย่างไรก็ตาม ประชาธิปไตยสำหรับสยามนั้นถูกมอบให้แก่ประชาชนในรูปแบบของการผ่อนโดยสามารถแบ่งออกได้เป็นสามช่วง ช่วงแรกสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดจะถูกแต่งตั้งโดยสีทหารเสือเท่านั้นสมาชิกเหล่านี้จะใช้อำนาจแทนประชาชน และสมัยแรกมีกำหนดระยะเวลาหกเดือน ช่วงที่สอง อันเป็นช่วงเวลาซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ ยังขาดความรู้จำต้องเรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง รัฐสภาจะถูกเปลี่ยนเป็นประกอบด้วยสมาชิกที่ได้รับการแต่งตั้งอยู่กึ่งหนึ่งและอีกกึ่งหนึ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามาตามแบบประชาธิปไตยทางอ้อม แต่ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งจะได้รับการตรวจสอบจากคณะราษฎรก่อนการเลือกตั้งทุกครั้ง ช่วงที่สามและช่วงสุดท้ายพระราชบัญญัติธรรมนูญบัญญัติว่าการเป็นตัวแทนประชาธิปไตยเต็มตัวในรัฐสภานั้นจะบรรลุได้เฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วสิบปีหรือประชากรมากกว่ากึ่งหนึ่งสำเร็จการศึกษาเกินกว่าระดับประถมศึกษาแล้วแต่ว่าอย่างไหนจะเกิดก่อน สมัยประชุมแรกของรัฐสภาผู้แทนราษฎร ประชุมกันในพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบห้า อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติธรรมนูญดังกล่าว ก็ไม่ได้มีอายุยาวนานมากนักเมื่อถึงปลายปีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรและมีความเป็นสายกลางมากขึ้นก็ได้มีผลใช้บังคับแทน เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวได้คืนพระราชอำนาจแก่พระมหากษัตริย์หลายประการจากเดิมที่เคยถูกจำกัดภายใต้พระราชบัญญัติธรรมนูญฉบับก่อนเป็นอีกครั้งหนึ่งที่พระมหากษัตริย์นั้นศักดิ์สิทธิ์และจะล่วงละเมิดมิได้ สภาผู้แทนราษฎรมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน เลือกตั้ง เจ็ดสิบหก คนและอีก เจ็ดสิบหก คนได้รับการแต่งตั้ง การจำกัดประชาธิปไตยถูกยกเลิกและรัฐบาลมีกำหนดจะจัดการเลือกตั้งครั้งแรกในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก แม้ว่าปรีดีพนมยงค์จะมีอุดมการณ์อันสูงส่งและได้รับการศึกษาแบบตะวันตกมาแต่รูปแบบประชาธิปไตยของเขา ได้เผชิญกับสถานการณ์ลำบากแบบเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเผชิญซึ่งเป็นปัญหาที่อธิบายได้ง่ายๆว่า สยามโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชากรในชนบทยังไม่พร้อมสำหรับประชาธิปไตย ในไม่กี่วันคณะราษฎรได้เปลี่ยนสยามไปเป็นรัฐพรรคการเมืองเดียวโดยมีสถาบันที่ชื่อฟังเหมือนคอมมิวนิสต์อย่างเช่นสภาประชาชนและตำแหน่งประธานคณะกรรมการราษฎรแต่อย่างไรก็ตามคณะราษฎรแสดงออกซึ่งความเป็นสองพรรคเมื่อพวกเขาเสนอให้แต่งตั้งทนายความและองคมนตรีพระยามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นประธานคณะกรรมการราษฎรคนแรกหรือนายกรัฐมนตรีคนแรกของสยามซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าจะออกนอกปฏิบัตินิยมและความเฉลียวฉลาดมากกว่าเจตนาอันมีเกียรติที่แท้จริง ทว่าความขัดแย้งภายในระหว่างรัฐบาลกับการกระทำของนายกรัฐมนตรีอนุรักษ์นิยมได้นำไปสู่รัฐประหารอีกครั้งในอีกหนึ่งปีต่อมาคือในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นำไปสู่การแต่งตั้งพระยาพลพยุหเสนาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของสยาม การปฏิวัติดังกล่าวมีผลกระทบใหญ่หลวงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงถูกจำกัดพระราชอำนาจและเอกสิทธิ์ที่มีมาแต่โบราณ แม้จะทรงได้รับถ้อยคำที่อบอุ่นและเป็นมิตรแต่พระองค์ ก็ยังทรงอยู่ในความหวาดกลัวและวิตกกังวลว่าการเผชิญหน้าระหว่างพระองค์กับคณะราษฎรในภายภาคหน้าจะทำให้พระองค์และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีจะทรงได้รับอันตราย เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระองค์ทรงมีหลายพระหัตถเลขาถึงพระนัดดาคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์เกี่ยวกับการตัดสินพระทัยเสด็จกลับกรุงเทพมหานครว่า เราทั้งหมด ต่างก็ค่อนข้างรู้ดีว่าเราอาจกำลังจะตายบทบาทที่ไม่มั่นคงของพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญและความไม่พอใจต่อการยึดอำนาจของพระยาพลพยุหเสนาลงเอยด้วยการรัฐประหารซ้อนที่เรียกว่ากบฏบวรเดชซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มนิยมเจ้าในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบหก นำโดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช และเจ้านายอีกหลายพระองค์ ที่สูญเสียอิทธิพลและตำแหน่งไปอย่างถาวร เนื่องจากการปฏิวัติและคณะราษฎร กบฏดังกล่าวล้มเหลว และแม้จะไม่มีหลักฐานว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเข้าแทรกแซง แต่การวางพระองค์เป็นกลาง และการตัดสินพระทัยที่ไม่เด็ดขาด ระหว่างความขัดแย้งช่วงสั้นๆนี้ทำให้พระองค์สูญเสียความเชื่อมั่นและบารมีทำให้สามปีหลังการปฏิวัติ พระองค์ทรงสละราชสมบัติ และเสด็จออกนอกประเทศโดยไม่เสด็จกลับมาอีกเลย